ต่อยกันถูกคู่ถูกใจจริงๆนะฮะสำหรับมวย ค่ำคืนนี้นะครับเอาเชิญผู้บรรยายตัวจริงนะครับ
เอาไปโดยไม่มีทุนการศึกษาหนึ่งพันหนึ่งพันบาทนะครับราชนะ รักสุดๆสุดทะเลหัวแก้วหัวแหวนของพระอาจารย์ และก็เกียรติยศต่อปัญญานี่มาจาก เชียงรายนะครับ
เอาไปก่อนเลยเนาะ
ถ้าน้ำเงินก็สนใจก็โอเคนะครับ ทางด้านน้ำเงิน รักสุดๆมาในด้านมุมแดง เอาละครับยกที่หนึ่ง ของมวยคู่ที่หกในรายการ รักสุดๆเกียรติยศ ระหว่างรักสุดๆกับเกียรติยศ บนผืนผ้าใบแห่งนี้ครับ ตอนนี้ยังเชิงกันอยู่ อันไหนที่จะเป็นประจักษ์สายตากับมิตรรักแฟนมวยของเรา รักสุดๆเกียรติยศต่อปัญญา ต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องกันอยู่กลางเวที ถีบแล้วครับทางด้านของรักสุดๆทางด้านเกียรติยศก็บอกว่าไม่เป็นไร สบายสบาย นะครับสิทธิ์เจริญนี่ก็เกิดสมบูรณ์เกียรติยศต่อปัญญาที่จากเชียงราย เอาละครับตอนนี้เลือดเริ่มร้อนแล้ว ประเภทดีเซลถ้าได้เดินแล้วมันร้อนแล้วมัน เบรกไม่อยู่แล้ว ตอนนี้เป็นน้ำจิ้มกันอยู่ต่อแตะต่อแตะ ถีบแล้วครับทางด้านของรักสุดๆ เกียรติยศก็ยังเฉยเอามาใหม่ครับวางแข้ง ทางซ้ายทางขวา เกียรติยศนี่นะครับ ด้านหน้าบอกว่าเกียรติยศทาน นะครับปักที่ กางเกง จากรักสุดๆนี่อยู่ในมุมแดง ไปสมัยใหม่ กรรมการบอกทำได้ทำกันไปเลย ทำหมดยกครับหมดยก เดี๋ยวเรา รักสุดๆสุดเลยเกียรติยศปอปัญญาจากเชียงรายเอาวันนี้เกษตรสมบูรณ์เชียงคำพบกับเชียงรายครับ เอาละต่อไปเราไปชมกันในยกที่สองครับ ของมวยคู่ที่หกในรายการ วันนี้เรามีมวยทั้งหมดเจ็ดคู่ครับ เอาละครับเริ่มละ ในยกที่สอง รักสุดๆตอนนี้ออกอาวุธออกกันได้เลยครับยกที่สองแล้วผู้ชมรออยู่ ความมันความสะใจ อยู่ในการชกของนักมวยจะเล้าใจยังไงนั้นนะครับเอา ว่ากันแล้วก็ชกกันเลย รักสุดๆ เกียรติยศปอปัญญา ตอนนี้ทั้งคู่หน้าตายังสดชื่นอยู่ครับเพราะว่าอยู่ในยกที่สอง มวยคู่นี้ถ้าได้ออกอาวุธออกแต่ละดอกนี่มันหนักครับ ไม่ว่าจะเป็นเท้า หนักแข้ง นวม เอากรรมการบอกหยุดเอาชกก็ได้ชกกันไปเลยครับ เอาไปจากสายตากันท่านผู้ชม เอาเลยครับว่ากันไปเลย กับบนเวทีคือการต่อสู้ถีบเอาละครับตอนนี้ขึ้นเขาแล้วครับล็อกสุดๆโอ้โห ทางด้านสิทธิยศ เกียรติยศปอปัญญา รักสุดๆสิทธิเล จะรักมากแค่ไหน เกียรติยศศักดิ์ศรีอ่ะ นี่แหละครับโอ้โห แต่ละดอก ขึ้นเข่าปอปัญญาขึ้นครับเกียรติยศปอปัญญา ไอ้เข่าครับทางด้านกองซักสุดๆครับขึ้นเข่า เอาละตอนนี้กอดรัดเจ้าเพียงกันแล้วครับผมในโอ้โหแต่ละดอกโอ้โหมันจะไอ้เข่า ไอ้เข่าทางด้านชักสุดๆกอดรัดเจ้าเพียงไม่พอ ครับไอ้เข่าโอ้โหตอนนี้เอาละวงในกันละขึ้นเข่ากรรมการบอกแยกแยกเอาหยุด เริ่มต้นกันใหม่ หมดยกครับหมดยก กรรมการผู้ห้ามบนเวทีก็คืออาจารย์ประพัฒน์ ตระกูล เอาละครับยกที่สามเริ่มขึ้นแล้วครับ เอาชกก็ได้ชกเลยครับตอนนี้เอายกที่สามแล้ว นะครับเป็นขวัญตาให้กับมิตรแฟนมวย เอาชกได้ชกไปเลยครับ ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องกันอยู่ หลังจากชมมวยเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ไปรำวงกันต่อคณะรุ่งทิพย์ รักสุดสุดเกียรติยศ มวยคู่นี้ ด้านรักสุดสุดก็กางเกงสีแดง เกียรติยศนะครับมาในมุมน้ำเงิน เกียรติยศต่อปัญญา บอกว่าผ่าน วันนี้พะเยากับเชียงรายเอาวางแข้งครับโอ้โห ตอนนี้ไปชากมา แต่ละดอก รักสุดๆ เกียรติยศ นี่ครับโอ้โห ทางด้านของเกียรติยศก็วางแข้ง มันดังป้าบเหมือนกัน ไปก็ไปใหม่รักสุดๆแข่งเตะการถีบ ทางด้านรักสุดๆถีบ อับไปโอไปพับในซ้ายขวา เดี๋ยวคนเล่นของสูง เล่นสับ นี่แหละครับมวย มีพละกำลัง นอกจากพละกำลังแล้วก็จะมีเชิงด้วย มีถีบทางด้านเกียรติยศ รักสุดๆก็ยังเฉย เข้าแบบนิ่มนวล อับยกนี้ยกที่สามแล้วครับเอาไปมาซ้ายขวา ออกแล้วก็ไอ้เข่า รับสุดๆเกียรติยศ เด้งออกมาขึ้นเข่า ไอ้เข่า ไอ้เข่าออกแล้วเพื่อนครับไอ้เข่า กรรมการบอกแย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 ก เอามาใหม่เอารับสุดๆต้นยกครับ เอายกที่สี่ครับ
เจ้าของเวลาพเนจรแล้วกันนะครับ ลูกชาวบ้านแล้วก็ไว้พเนจรนะครับ
เอายกที่สี่ครับรักสุดๆเกียรติยศ
ที่บ้านที่ทางไม่ได้ไปไหนเลย
เอาแล้วครับทำได้ทำไปเลย
ตัวเองนะครับแล้วก็พัฒนาวัดตัวเองนะครับ
เอาไปเข้ามาครับวางแข้งแล้วครับทางด้านของเกียรติยศ
เรื่องมวยไม่ได้สายเรื่องหมู
ยังเฉยอยู่รักสุดๆ
เรื่องมวยนะครับ
เอาทำได้ทำไปเลยครับ ไอ้ก็ไปใหม่ กรรมการบอกครับชกได้ชกไปเลยครับ เอาไปรับแฟนมวย ต้องการชมศิลปะแม่ไม้มวยไทยเอาละครับตอนนี้ วางแข้งรับสดๆแดดติยศ ทำได้ทำไปเลยครับเป็นขวัญใจให้กับพี่น้องแฟนมวยศิลปะการต่อสู้บนเวทีวางแข้งโอ้โห เอาทำได้ทำไปเลยครับนักมวย ตอนนี้ท่านผู้ชมต้องการดูศิลปะการต่อสู้ ถึงเวลาชกก็ต้องชกครับเวลาให้น้ำก็ให้น้ำบนเวทีนี่คือการต่อสู้ข้างล่างเราเป็นเพื่อนกัน เอาชกได้ชกไปเลยนักมวยขับวางแข้งพับในครับขึ้นสูงลงล่าง ทางด้านเกียรติยศลงล่าง ไปแล้วครับซ้ายขวา ออดรับตะเบียงกันเอาแล้วครับวงในไอ้เขา รับสุดเกียรติยศ ครับนี่แหละครับมวยออกแต่ละดอก เอาทำได้ครับทำไปเลยครับเป็นขวัญใจครับและเป็นแฟนมวย เกียรติยศทีมทางด้าน เกียรติยศ รับสุดๆ ซ้ายขวาโอ้โหวางแข้งนะครับออกแข้งกัน ครับกรรมการไปเดี๋ยวจะเชือกเอาชกกันหมดยกครับหมดยกยกที่